Is almost over.
Okay, let's try something different.
Quick shower won't take too long. I'll be done, just sing this song. So wrap me in plastic and make me shine. We can make a dollhouse, follow your design. Let's build a dog out of sticks and twine. I can call you master, you can call me mine. Wrap me in plastic and make me shine. We can make a dollhouse, follow your design. Let's build a dog out of sticks and twine. I can call you.
อ่าเอาแล้วครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะฮะ SSRshisori นะฮะวันนี้ผมมีเกมใหม่มาแนะนำเกม Battle Prime นะครับ เกมนี้ก็ค่อนข้างจะสนุกมากเลยนะฮะอ่ามีตัวละครให้เราเลือกหลายตัวละครนะฮะหลายอาวุธนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันก่อนเลยดีกว่าเนี่ยตรงนี้จะมีโหมด อยู่ประมาณสี่โหมดแล้วก็ arcade หนึ่งโหมดนะครับ โอเคมา เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันเลยดีกว่า เพราะว่า ผมก็เล่นไม่ได้สักพักแล้วแหละ โอเค เดี๋ยวตรงนี้ผมจะเล่นตัวที่ผมไม่ถนัดก่อนเลยแล้วกันนะ เล่น sniper แล้วกัน อ่า อันนี้ผมจะใช้วิธีการพากย์เสียงนะครับ เพราะว่าคือผมลองอัดคลิปดูแล้วแล้ว มันเสียงเกมหายนะครับ ผมก็เลยต้องลองมาอัดแบบนี้แทนเพราะว่าคือตรงนี้เสียงเกมจะไม่หายและเสียงคนก็ไม่หายนะครับ แต่คือเพื่อเราอัดไปด้วยเล่นไปด้วยอย่างเงี้ย อ่า พูดไปด้วย ทีนี้เสียงมันจะหาย ผมก็เลยต้องใช้วิธีการพากย์แทนนะครับ โอเค โอเคครับตอนนี้ผมยิงไปแล้วหนึ่งตัวแหมพากย์ได้ห่วยมาก โอเค เกมนี้ก็กราฟิกค่อนข้างจะดีนะฮะ ผู้พัฒนาก็มาจากค่าย nvidia น่าจะใช่นะ เพราะว่าตอนเข้าเกมผมเห็นมีโลโก้ของ nvidia อยู่นะ กราฟิกก็น่าจะเป็นของ nvidia นะฮะ อ่า ผู้พัฒนากราฟิกน่าจะเป็นของ nvidia เกมนี้ก็กินสเปคมากไหมผมก็ว่าไม่นะ แต่เมมความจำนี่อาจจะกินไปนิดนึง อาจจะประมาณกิกถึงสองกิกกว่าๆนะฮะ Android ก็สามารถโหลดได้ครับ ส่วนมือถือที่ผมใช้เล่นอยู่นะตอนนี้นะครับ จะเป็นระบบปฏิบัติการของ iOS นะครับ ก็คือ iPhone นะครับ โอเค ก็ถามว่า Android แหลกไหมผมว่าไม่ไม่น่าจะแหลกนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นโทรศัพท์ที่สเปคต่ำหรือสเปคไม่แรงมากอะไรเงี้ยทางเกมของเขานะฮะจะปรับกราฟิกมาให้เรานะฮะอ่าอย่างตรงเนี้ยของผมอะใช้โทรศัพท์รุ่น iPhone หก หก ธรรมดานะครับ ก็ยังเล่นได้ครับ ก็ถือว่าลื่นลื่นในระดับหนึ่ง ไม่ไม่ถือว่าลื่นแบบหวือหวาหรือลื่นมากมายนะฮะ ก็ ตรงนี้ก็ เป็นข้อดีของเกมนะฮะแต่เราใช้โทรศัพท์ที่เป็นสเปคระดับต่ำอย่างเช่นอ่าเท่าที่ผมคิดว่าเป็นขั้นต่ำนะ อย่าง Snapdragon สี่ห้าศูนย์ อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็เขาจะ drop กราฟิกลงมาทำให้เกมลื่นขึ้น แต่กราฟิกก็อาจจะไม่สวย ไม่สวยมากมาย แต่ว่าเอาเป็นว่าถือว่าเราพอเล่นได้ แต่บางโทรศัพท์นะฮะ ผมจะบอกไว้ว่าคือเกมนี้อาจจะไม่รองรับในบางโทรศัพท์นะครับ ซึ่งที่ว่าเกมมันมีความละเอียดในทางด้านกราฟิก แล้วก็เรื่องเสียงของเกมค่อนข้างจะดีในระดับเอ่อ high high พอเอาเป็นว่า high เลยแล้วกัน เออก็ดีในระดับนั้น ส่วนเรื่องกราฟิกก็ถือว่าดีดีมาก ดีถึงก็ดีมากเพื่อสู้ พับจี ได้ไหม ก็ผมคิดว่า อืม เอาเป็นว่าพอสู้ได้ สู้ได้ หรือถ้าเกิดบางคนแล้วแต่จะคิดนะ อาจจะสู้ได้เลย หรืออาจจะชนะแบบขาดลอยไปเลยก็ได้ แต่เรื่องการเล่นการ control ของเกมเนี่ย ผมคิดว่ามัน control ได้ลื่นไหลดี แล้ว control ได้ดีมากเลยนะครับ พวกเรื่องปืนเรื่องอะไรเนี่ย ก็ไม่ดีด แล้วก็ skill ก็มีให้เราให้เราเล่น ถ้าเราเล่นตัวละครสายไหน มันก็จะมี skill ให้เรา ถ้าเราเล่นตัว sniper อย่างเงี้ยนะฮะ เราก็จะมี skill ที่เอาไว้สแกน หรือถ้าเกิดเราเล่นตัวที่เป็นตัวแรกของเรามาเลย มันจะให้ skill ระเบิดแฟลชมันฮะ ถ้าเกิดเราปาหาศัตรูปุ๊บ ศัตรูจะไม่สามารถมองเห็นเราได้ แล้วก็ศัตรูจะเดินช้านะครับ อ่า แล้วก็เป็นเกมแนวมุมมองบุคคลที่สามนะครับ ไม่สามารถปรับแบบ เอฟ พี พี ได้นะครับ หรือมุมมองบุคคลที่หนึ่งใช่ป่าวะ เออ นั่นแหละหนึ่งนั่นแหละ อ่า ก็แล้วแต่คนชอบนะฮะ แต่ว่าสำหรับผม ผมก็คิดว่ามันดีแล้วแหละ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ถูกกับเกมที่เป็นแนวมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะฮะ ซึ่งอาจจะมีการเมาหรือการที่แบบว่าเล่นแล้วแบบเวียนหัวอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดมุมมองบุคคลที่สามอย่างนี้ โอเค มันอาจจะช่วยในเรื่องของคนที่ไม่ค่อยชอบเกมแนวมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับ โอเคนะฮะ ถึงณจุดจุดนี้ผมจะขอไม่พากแล้วแล้วกันนะครับ คือตรงนี้ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมดูไปแบบไม่มีเสียงผมจะดีที่สุดนะ เพราะว่าผมก็ผมรู้เลยว่ามันก็ค่อนข้างจะน่ารำคาญกับหูของท่านผู้ชมนะฮะ ก็ดูไป โอเค แล้วผมก็ลืมไปอีกอย่างนึงครับ ลิงก์เกมนี้จะอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าใครอยากจะโหลดเล่นก็ลงไปโหลดเล่นกันได้นะครับ มีทั้งของ Android และของ iOS นะครับ เกมนี้ก็ผมแนะนำว่าสนุกมากและอย่าลืมให้ห้าดาวกับเกมนะครับ เพื่อเขาจะได้พัฒนาเกมต่อไปนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
The objective moves. Control mode. Control objectives to win. New objective available. Point captured.
Point lost. Point captured. Point lost. Point captured. We got ahead. Point lost. Point captured. The objective moved. New objective available. Point captured.
The objective moving final stage. New objective available. Point captured. The battle simulation is almost over. Victory!
It's my first night out with you. Treat me right and buy me shoes. Let me be your fantasy. Play with me. I wanna be your girl.